ฮัลโหล แคท เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง เออ <laughs> คือว่าอืมฉัน ฉันไม่รู้ว่าฉันไปทำอะไรให้แกโกรธหรือเปล่าอะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ปะว่าเอ่อวันนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้น เอ้าเฮ้ยฉันไม่รู้จริงๆเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอย่าเพิ่งวางดิแคทเฮ้ยฉันทำอะไรไปอะเฮ้ยขอขอโทษนะแกขอโทษนะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย อะไรวะ เอ้า พ่อ
<laughs> หนูทำอะไรอะลูก
โอ้ยนี่พ่อคะมาดูนี่เลยค่ะ นี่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  นั่ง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  นั่งนี่นั่งก่อน นี่
นี่ ฝีมือสปอย
ใช่ค่ะ นี่นะคะสปอยกำลังจดอยู่ค่ะว่าพ่อเนี่ยต้องไปคุยกับใครบ้างมีประชุมเมื่อไหร่แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นบัญชีของบริษัทค่ะซึ่งสปอยเนี่ยได้ทำการ list ไปแล้วว่าเราเนี่ยนะคะควรจะจ่ายอะไรก่อนจ่ายอะไรหลังเพื่อที่ว่าพ่อเนี่ยจะได้ทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ยังมีพวกแบบว่าเรื่องค่าใช้จ่ายในบริษัทอีกพ่อลองดูนะคะนี่ นี่ ตามนี้เลยค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสปอย หนูไม่ค่อยสบายหรือเปล่าลูก
ไม่นี่คะหนูก็ปกติดีนี่พ่อ ก็เทอมนี้เนี่ยหนูอ่ะใกล้จะจบแล้วอะแล้วอีกอย่างมันก็เรียนน้อยด้วยหนูก็เลยตั้งใจไว้ว่าหนูอ่ะจะมาทำงานแทนพี่เลมอนไปก่อนดีไหม
เฮ้ย อันนั้นน่ะดีแต่นี่ทำไม ลดค่าขนมลูกด้วยอ่ะ แล้ว ยังจะเอาบัตรเครดิตคืนพ่ออีกอ่ะ นี่พ่อไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
<laughs> ต้องตบหน้าไหมคะพ่อ
ไม่ต้องลูก
พ่อ
อ่ะฮะ
หนูถามอะไรหน่อยได้ปะ
ถามได้ทุกเรื่องเลยลูก
พ่อต้องบอกความจริงกับหนูนะ
พ่อไม่เคยโกหกหนูอยู่แล้ว
ไอ้วันที่พ่อสลับร่างกับหนูอะ
อ่ะฮะ
พ่อเอาร่างหนูไปทำอะไรฮะ ทำไมตัวหนูมันเขียวๆช้ำๆเต็มไปหมดเลยอะเนี่ยแล้วเพื่อนหนูมันก็ไม่คุยกับหนูเนี่ยเกี่ยวกับเกี่ยวเกี่ยวกันไหมเนี่ย ฮะ
เกี่ยวนิดเดียวลูก
เกี่ยวนิดเดียวคืออะไรอะพ่อเล่ามาเลยเล่ามาเลย
ก็คือพ่อ ก็ ใช้ร่างของหนู
อืม
<laughs> แล้วพ่อก็ไปกินข้าวกับน้องแคทเพื่อนหนู
อ๋อ
แล้วก็ดูหนังนิดนึง
อ๋อแค่เนี้ย
แต่ก็ดูไม่จบหรอก
ทำไมอะ
ก็แคทเขารีบกลับ
อ๋อ
พ่อก็เลย ตามไปบ้านแคท
อืม
แล้วพ่อก็เลย
เลย
นอนค้างที่บ้านแคทเขาอะ
แค่นี้แล้วทำไมตัวหนูเขียวขนาดนี้อะพ่อ
มันยังไม่ถึงตอนเขียวลูก
อ๋อ
คือ พอถึงบ้านแคทแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้ว คือพ่อกะว่าจะเล่นผีผ้าห่มกับแคทเพื่อนหนูอะ
ผีผ้าห่ม
แต่เพื่อนหนูเขาคงไม่ค่อยจะ สนุกด้วยเขาก็เลยประเคนทั้งเข่าทั้งศอกใส่มา มันก็เลยเขียวๆช้ำๆนิดนึงอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวแล้วแล้วผีผ้าห่มคืออะไรอะพ่อ
คือ
หนูไม่เข้าใจอะ ทำไมต้องไปเล่นผีผ้าห่มกับแคทด้วยอะแคทชอบเหรอแล้วพ่อเป็นผีหรือพ่อเป็นผ้าห่ม
คือ
งง
ตอนนั้นมันมั่วมากอะลูก มันกำหนดไม่ได้เลยว่าใครจะเป็นผีใครจะเป็นผ้าห่ม
เขาเรียกอ๋องตาทิพย์
เบา
แทงสิบคู่ได้ถูกถึงสิบเอ็ดคู่เลยนะ
คุณน้อง เบาเดี๋ยวนิดเดียวพอ
นี่ก็เป็นจะไม่ได้พี่อ๋องหรือเซียนอ๋องเนี่ยผมก็มีขนาดนี้แหละครับพี่
เฮ้ย ทัวร์ยุโรปสิบสามประเทศแปดคืนเจ็ดวัน
อ่ะฮะ ชอบไหมจ๊ะ
เฮ้ย แหวนอะ
ก็ก็แหวน
แหวนเพชรอะ
อ่าฮะ เป็นไงชอบไหม
ชอบสิ
ติงเท่ง
ขอรับ
วัดตัวหญิงแก้วสิ
วัดตัวทำไมอะ วัดตัวทำไม
ให้ไปตัดชุดราตรีไงจ๊ะคืนนี้เราจะมีดินเนอร์กันกลางแม่น้ำ อ่าเดี๋ยววัดเขาเสร็จ <laughs> วัดตัวมึงด้วยนะ
ผมจะตัดสูตรเหรอครับ
ตัดลง
ไม่หยอกนะท่านหลงก็หยอกเรื่อยเลยคนยิ่งดวงตกอยู่
Oh, oh, yeah, yeah. Alright. รักแล้วรักรักเลยรักเลยไม่เคยเปลี่ยน
ระเบิดเถิดเทิง
รักแล้วรักไม่แวะเวียนไปรักคนอื่น
ตะเลิดเปิดเปิง
รักแล้วไม่สนเวลา รักแล้วไม่สนวันคืน รักนี้รักยั่งยืนรักแล้วไม่เคยเปลี่ยน
รู้แล้วรู้รู้เลยรู้เลยไม่ต้องบอก
ระเบิดเถิดเทิง
รู้ว่าไม่มีช้ำชอกเลยทุกวันคืน
ตะเลิดเปิดเปิง
รู้แล้วว่าฉันคอยเธอ รู้แล้วอย่าเพ้อเป็นอื่นรักนี้รักยั่งยืนรักแล้วไม่เคยเปลี่ยนใครเขาจะบอกว่าโง่ ใครเขาจะร้องว่าโอ้โห ฉันก็จะร้องว่าโยโยว่าฉันนี้ไม่เปลี่ยนใจ อดนอนกันจนตาโล นั่งคุยกันจนยอมพร้อมโซ ฉันก็จะร้องว่าโอ้โนว่ารักนี้ไม่เปลี่ยนเลย รักนี้ไม่เคยเปลี่ยน